สวัสดีครับน้องๆเพื่อนๆวันนี้ผมบอกก่อนนะ ล่าสุดนี้เกม ติดโควิดมานะครับแล้วตอนนี้เพิ่งหายระหว่างที่เราติดโควิดเนี่ยนะครับก็พยายาม อาการดีขึ้นก็พยายามจะซื้อของให้ได้มากขึ้นนะครับก็เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ผมซื้อในไทยเรานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าได้อะไรบ้างนะครับอย่างตัวนี้ครับเนี่ยที่ผมได้มานะครับ เป็น The Cure อย่างเงี้ยถ้าหาที่เมืองนอกก็คงจะหายากมากเลย The Cure เป็นลายของโรเบิร์ตสมิธ เนี่ยแล้วก็สวยมากเลยดูลายหลังครับเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นลักษณะงานของงานยุโรปนะครับเป็นตัวยุโรปนะครับงาน Phil Empire นะครับเล่นได้อย่างเงี้ยนะครับมีราคานะอย่างเงี้ยนะครับอ่ะตัวนี้ก่อนเลยก็ได้เนี่ยอ่ะ ตัวนี้ตัวที่ผมชอบมากเลยนี่ น้องคนที่ส่งมาคือน้องมาฟูนะครับส่งมาให้มาฟูนะส่งมาทางเพจเรา ตัวหนึ่งนี่หายากมากเลยนะ อันนี้คือเสื้อ Natural Born Killer นะครับ หนังของเควินตินนะครับตัวนี้ก็ เป็นลายของวง Rat M มาทำใช่ไหม Rage Against the Machine นะหายากมากนะล่าสุดเนี่ยผมขายให้อุ้ยจริงๆขายไปหลายตัวนะขายพี่ถาวรด้วยขายให้ต่างชาติไปด้วยนะครับตัวนี้ค่อนข้างหายากเจอน้อยเลยนะครับอีกตัวหนึ่งอันนี้เป็นของน้องในไทยเราก็คือน้องอีกคนหนึ่งที่หาของสายนี้มาเสนอผมตลอดนะน้องการนะครับน้องการเดี๋ยวเอารูป Facebook ขึ้นให้ดูก็เดเลพาร์ด overprint สวยๆนี่ตัวที่หนึ่งครับ Tattoo นะครับตัวนี้คลาสสิกคลาสสิกซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยใครมีแบบนี้ก็ส่งมาขายผมได้นะครับตอนนี้มันราคาลงพอประมาณนะเนาะราคาลงผมก็จะซื้อเข้าเรื่อยๆตลอดนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวก็ไปอยู่ในกิจกรรมเกมจับฉลากที่เพจเรานะครับ นี่ สวยมากเลยอะ แต่ก่อนตัวเดียวตัวละ 25,000 นะครับตอนนี้ราคามันลงแต่ก่อนหนึ่งตัวนี้ 25,000 อ่ะดูต่อนะครับที่อันนี้คือที่ซื้อทั้งหมดเลยนะครับนี่อันนี้โอนไปแล้วโอ้ตัวนี้สวย เขาจะเขียนกระดาษมาแบบนี้นะครับผมโอนตังตามที่เขียนมานะครับของถึงก็จะโอนตามนี้แล้วก็จะแจ้งไปนะครับโอ้โห ตอนแรกคิดว่าสั้นเฮ้ยนี่สวยมากเลยเนี่ย โทนสีสวยมากเลยนะครับเป็นป้ายบล็อกคัม อ่ะดูต่อนะครับนี่อันนี้ก็สวย โอ้ยโอนมานี่ ซิมสันนะฮะ นี่จะมีใบติดด้วยนะซิมสันนะครับ คลาสสิกลายน่ารักแต่ก่อนก็ตัว 2-3 พันนะครับเล่นดี นี่ อันนี้เป็น ลูกค้าส่งมาคืนนะเพราะว่าแกใส่ไม่ได้ เขาเรียกอะไรนะ Testament นะครับตัวนี้ก็หายากเหมือนกันตัวนี้หายากนะพีทแต่ก่อนหนึ่งตัวเนี่ยผมเคยขายได้แพงที่สุดใน 25,000 ดูต่อครับนี่ตัวนี้สวยฮะ เคิร์ตโคเบนงานตัวนี้เป็นงานของ Bedford Gallery นะตัวนี้เห็นไหมมันจะเขียนว่า Bedford Gallery ก็คือเป็นลายที่มันจะสกรีนสีแบบขาวดำเป็นขาวดำนะครับแล้วก็จะเป็นพวกศิลปินต่างๆอ่ะมันมีหลายลายนะที่ผมเคยมีก็มีเคิร์ตโคเบน Axl Rose Guns N' Roses นะครับจิมมี่เฮนดริกก็มีมาดอนน่าก็มีที่ผมเจอนะเจอเลแกเซียก็มี ของ Grateful Dead นะครับที่ผมพอจะจำได้นะ ประมาณเนี้ยนะครับ ที่ผมเคยผ่านมือมานะครับ เนี่ยตัวเนี้ยประมาณนี้แต่ว่ามันจะเป็นลายหลังซะส่วนใหญ่นะครับ แต่อ๋อผมมีตัวหนึ่งนะ มันเป็นของ Bradford Gallery แหละ แต่ว่ามันเป็นผ้าสีขาวปกติเราเจอผ้าดำใช่ไหมมันเป็นผ้าขาว พอสกรีนมันเป็นสกรีนสีดำนะครับ แล้วสกรีนอ่ะแทนที่อยู่ด้านหลังอ่ะมันกลับมาอยู่ด้านหน้านะตอนนั้นเป็นลายอีริคแคลปตันนะครับ ที่ผมเคยผ่านมืออีกตัวหนึ่งแต่ว่ามันจะเจอน้อยกว่านะฮะ นี่ก็จะเป็น อันนี้เป็นเอลวิสนะครับเอลวิสเพสลีย์นะครับไม่มีอะไรธรรมดา อันนี้อะไรวะเนี่ย อันนี้ผมเป็นเสื้อหนังเก่าของสแตนลีย์ The Fascia นะครับ อันนี้เป็นหนังเก่านะ เป็นป้ายสแตนลีย์ดิแซนติสอันนี้ซื้อเพราะป้ายอย่างเดียวเลยนะ เหมือนเวลาเราเล่นป้ายแล้วเล่นป้าย Fashion Victim อย่างเงี้ย ตัวนี้ก็สวย แต่ตัวนี้ยังไม่ได้โอนตังค์ให้เขาเลยเนี่ย นี่ อันนี้เป็นเสื้อของอาโนชวาสไตเซอร์ <laughs> อาโนชวาสไตเกอร์นะครับ ก็เนี่ยคนเหล็กนะ แต่ว่านี่แสดงหนังเรื่องคอมมานโด นี่หนังเก่านะ เนี่ยโคตรเท่เลยหายากมากเลยนะ The Commando นะ ตัวนี้ผมขออนุญาตอ่านปีก่อนนะครับ ปี 1985 นี่ก่อนพี่เกิดอีกนะพี่เกิด 1987ก่อนผมเกิดอีกนะ ได้มาจากเพจ อันนี้สวยมาก ขอบคุณนะ แต่ผมขอดูก่อนนะ ใครเป็นคนส่งมาขายนะ เอ้ยผมจำเนี่ยขอดูนะ น้องเจษดา วิชุพันธ์เดี๋ยวเอาชื่อนี้ไปดูนะฮะ เนี่ยส่งมาขายผมชอบมากเลย คือตอนที่แกส่งรูปมา มันดูไม่สวยเลย ดูไม่น่าซื้อเลยนะครับ ดูแบบไม่สวยแล้วพอมาของจริงแม่งโคตรดีนะครับ ของเนี่ย Alice in Chains นะครับ ลายเนี่ยสวยมากครับ ลายหน้าหลังเนี่ย ลายคลาสสิกเลย ปกติมันจะเจอเป็นป้ายที่แบบชอบสั้นๆนะพี่เนาะ อันนี้คือยาวเลยเนี่ยนะครับ อีกตัวนึงเป็น Soundgarden ฮะเนี่ยตัวนี้เนี่ย แล้วได้เป็นป้ายเนี่ยพี่ดูดิ ตัวยุโรปตัวเนี้ยถ้าเป็น Soundgarden ส่วนใหญ่เราจะเจอเป็นพวกป้าย Brockum White Oak อะไรพวกนี้เนาะ พวกงานของอเมริกานี่เป็นฝั่งยุโรปแล้วเป็นแบบลายสกรีนขาวดำแล้วเป็นลายสมาชิกวง อันนี้หายากมากนะครับ Soundgarden ตัวเนี้ย มันคือมันสวยเรียบนะฮะ สวยแล้วเรียบมากดูดิ นะฮะ อีกตัวหนึ่งตัวที่ผมชอบที่สุดสำหรับ3ตัวนี้เลยคือตัวนี้ฮะ Alice in Chains ดูพิษลายนี้เคยเห็นไหม สวยไหม เป็นลายเยซูนะใช่ไหมเนี่ย เป็นลายคล้ายพระเยซูอะ AIC Alice in Chains ตัวเนี้ย ซึ่งแบบ หายากมากลายเนี้ยตั้งแต่ผมเล่นเสื้อมาผมเคยเจอตัวเนี้ยตัวที่2คือจริงๆผมเคยมีตัวนี้เป็นป้าย Brockum นะครับ แต่ว่ามัน โหมันระดับ 6-7 ปีที่แล้วเลยนะครับ เนี่ยผมได้มาตัวหนึ่งตัวเนี้ย แล้วผ้าอะไรทุกอย่างคือดีหมดเลย แล้วตัวนี้เป็นตัวยุโรปนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย สวยมากครับ เนื้อผ้าโคตรดีเลย อันนี้ชอบมากของน้องเจษดานะครับ แล้วก็มาดูที่เหลือครับนี่ เอาแบบไวๆเลยแล้วกันนะครับ นี่ อันนี้ทุนเท่าไหร่ก็จำไม่ได้นะ ซื้อมาเท่าไหร่วะเนี่ย โอเค เฮ้ยจริงเหรอวะ นี่ Pink Floyd ลายสุดคลาสสิกก็เดี๋ยวนี้จะลงใน IG ให้ได้ซื้อกันนะครับ Pink Floyd นี่ก็เป็นธรรมดาอีกก็ซื้อนะครับ นี่ อันนี้ของบีมพี่ก็เอารูปบีมขึ้นแล้วกันนะนี่ เป็นของ Red M นะครับ Rage Against the Machine นะครับล่าสุดที่ซื้อเรื่องนี้พี่ลองดูลายใกล้ๆเนี่ยที่ซื้อเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าล่าสุดไปดูหนังเกี่ยวกับเรื่องสงครามเพิร์ลฮาร์เบอร์อะแล้วมันก็คือรูปภาพก็คือเป็นประมาณเนี้ยยุคเนี้ยยุคของเพิร์ลฮาร์เบอร์ใช่ไหมสงครามโลกอะนะนี่มิดเวย์น่าจะเรื่องมิดเวย์นะดูใน Netflix นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้เป็นของคนไทยทำขึ้นมาแล้วอย่างที่ผมบอกอะเวลามีน้องๆที่ทำเสื้อทำอะไรมาเขาอยากส่งมาให้ผมอันนี้ต้องขอบคุณมากนะน้อง After Shutter อันนี้ขอบคุณมากนะคือแกทำ เมื่อประมาณ 2-3 ปีก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการทำแบบรุ่นเก่าไปเลยยังเป็นตะเข็บคู่อยู่เลยนะแต่ว่า ลายก็ออกแบบเองนะครับมีความเป็นไทยเท่ๆสวยๆอย่างเงี้ยนะครับก็ส่งมาให้ผมเก็บผมคงอาจจะใส่ไม่ได้เพราะมันเล็กก็เดี๋ยวผมจะเอามาโชว์นะครับว่าเขาทำแล้วเขามีน้ำใจส่งมาให้ก็ขอบคุณมากนะแล้วไม่ได้ส่งให้ตัวเดียวนะส่งมาให้2ตัวเลยนะฮะนี่ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Megadeth นะเอ๊ะอันนี้ผมซื้อเลยเหรอวะซื้อใครวะอ๋อ get ละ ผมซื้อพร้อมกับ Pink Floyd โอเค แล้วก็ตัวนี้นี่ Poison ฮะตัวนี้ ใหม่มากเลยนะพีทแต่ก่อนหนึ่งตัวนี้ 6-7 พันนะพีทนะตัวนี้แพงนะแต่ว่าตัวนี้ราคาถูกมากถูกจนผมตกใจอ่ะ ผมได้มาอ่ะผมพูดราคาให้ฟังแล้วกัน ผมได้มา 2,500 ถูกเลยเนี่ย จริงๆอ่ะมันควรจะ 5-6 พันขึ้นนะพีทนะผมได้มาไม่แพงน้องเขาเปิดมาไม่แพงก็ซื้อ เสื้อดีเนื้อผ้าดีลายสวย overprint วงดีลายใช้ได้เนี่ยผมก็ เสร็จ ก็ต้องซื้อเจอราคาแบบนี้ก็ต้องซื้ออ่ะใครนะครับที่ ส่งเสื้อมาขายพี่นะครับก็สามารถส่งมาได้เลยนะไม่ต้องถามเพราะว่าผมซื้อตลอดแหละแต่ครั้งเนี้ย ถ้ามันเป็นเสื้อที่ผม ซื้อได้ทุกแนวนะครับแต่ผมจะดูเรื่องของราคาว่าเฮ้ยพอเราพอจะไปต่อได้ไหม ในใจผมนะเวลาผมซื้อนะครับผมไม่มีเจตนาจะกดราคาใครเลยแต่บางครั้งอ่ะ บางทีมันมาสูงเกินไปเราไปต่อไม่ได้อย่างเงี้ยนะก็คือถ้าผมซื้อได้ผมพอจะช่วยได้ผมจะช่วยซื้อนะครับบางทีกำไร100 200ผมซื้อมานะซื้อมาเอามาออกต่อเอามาช่วยนะครับก็พยายามซื้อตลอดนั่นแหละนะก็เวลาใครที่ส่งมาก็อยากจะให้เปิดในเรื่องของราคามาเลยส่วนเปิดมาเลยว่าราคาเนี่ยผมต่ำที่สุดแล้วได้ราคาประมาณเนี้ยพี่อ๊อฟเอาได้ไหมครับผมเอาได้ผมก็เอาไม่ได้ผมบอกผ่านนะครับแล้วก็คนที่อยากจะจำนำในส่วนของคนที่ไม่อยากขายนะครับก็ส่งมาได้เหมือนกันนะครับส่งมาผมจะเป็นผู้ประเมินให้นะครับแล้วก็คุณก็รับว่าโอเคไหมยอดนี้ผ่อนประมาณนี้ดอกประมาณนี้ส่งมาที่แล้วก็ส่งเสื้อมาผมโอนตังไปให้นะครับก็ถ้าใครไม่อยากขายก็จำนำไม่ได้นะผมดูแลอย่างดีว่ามีคนที่ใช้บริการอยู่ 200-300 คนนะพี่นะตอนเนี้ยนะ 200-300 คนคือเยอะมากๆนะครับยอด 1,000 ก็มี500ก็มีนะ 2,000 อย่างเงี้ยก็คือถ้าแบบเขาเดือดร้อนจริงอ่ะคือผมพยายามจะช่วยนะทำตรงนี้พยายามจะช่วยนะฮะก็ส่งมาจำนำไว้ได้เนาะแล้วก็ ไม่จำเป็นต้องยอดเป็นแสนอะนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เป็นมือใหม่เกี่ยวกับเรื่องของเสื้อยืดวินเทจนะอยากจะได้คำแนะนำจากคนที่เป็นกูรูเป็นคนที่เป็นผู้รู้มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของเสื้อยืดวินเทจแบบนี้แท้ไหมแบบนี้ปลอมไหม ควรจะซื้อเข้าเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ซื้อขายออกดีเฮ้ยไปเจอในเว็บไซต์ตัวนี้ปลอมหรือเปล่านะครับพี่ออฟแนะนำได้ไหมซื้อของเข้าจากตรงไหนยังไงนะครับเรามีกลุ่มที่ชื่อว่ากลุ่มไลน์นะครับเป็นกลุ่มไลน์ของสมาชิกที่เป็น VIP นะครับของ Offcollector นะดังนั้นผมก็จะคอยช่วยกันตอบคำถามให้กับเพื่อนๆน้องๆทุกคนด้วยตัวเองนะครับและยังมีแอดมินที่เป็นผู้ช่วยอีก2ท่านนะครับแต่ต้องขออภัยนะล่าสุดผมอาจจะตอบช้าเพราะผมเป็นโควิดนะเพิ่งหายแต่ผมกลับไปลุยแล้วก็จะตอบทุกคนอย่างละเอียดนะตัวนี้ซื้อเข้าเท่าไหร่ขายเท่าไหร่ราคากลางประมาณเท่าไหร่นะครับดูแท้ปลอมตรงไหนจุดตายยังไงเวลามีข่าวอัปเกรดพิเศษมีอะไรพิเศษก็จะมาบอกเพื่อนๆก่อนในกลุ่มนะครับนะยังไงก็ถ้าใครอยากเป็นสมาชิกกลุ่มพิมพ์คำว่าสนใจไว้ข้างล่างนะครับเดี๋ยวมีน้องแอดมินแนะนำไปว่าเข้ากลุ่มอย่างไรนะครับวันนี้ผมก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ Offcollector ขอลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ